สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่สวนเกษตรบ้านแม่พรนะคะ เป็นเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงนะคะ ตอนนี้นะคะแม่พรก็กำลังจะพาเราไปดูโรงเพาะเห็ดนะคะ แต่ก่อนจะถึงโรงเพาะเห็ดนะคะ เราก็มาเจอกับเตาที่ไว้สำหรับหมกถ่านนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นลักษณะเตาที่ไว้สำหรับทำถ่านนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปดูโรงเพาะเห็ดกันนะคะ แม่พรบอกว่าที่นี่นะคะมีทั้งหมด 8 โรงนะคะ รายได้เฉลี่ยต่อเดือนนะคะ ประมาณ 60,000 บาทนะคะ ค่ะและนี่ก็จะเป็นโรงเพาะเห็ดที่แม่พรเปิดให้เราดูนะคะ แม่พรบอกว่าอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 37 องศาเลยค่ะ ค่ะแม่พรก็อธิบายถึงวิธีการเก็บเห็ดนะคะ ก็คือว่าต้องเปิดรูถุงพลาสติกที่คลุมอยู่ให้หมดก่อนนะคะ ถึงจะเก็บเกี่ยวได้ค่ะ ทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะไปดูสวนข้างหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนลูกมันเบอรี่นะคะ หรือว่าลูกมอนนะคะ แม่พรก็อธิบายถึงวิธีการปลูกพืชแบบผสมผสาน แล้วก็การปลูกพืชแบบอินทรีย์นะคะ นี่นะคะเป็นผลของลูกมันเบอรี่ที่นำไปทำน้ำแล้วก็ไอศครีมค่ะ แล้วก็นี่จะเป็นผลของส้มจี๊ดที่นำไปทำเป็นน้ำส้มจี๊ด แล้วก็ไอศครีมสับปะรดนะคะ ตรงนี้จะเป็นสวนทุเรียนนะคะที่ปลูกแบบอินทรีย์นะคะ ไม่ใช้สารเคมีในการปลูก ค่ะและนี่นะคะจะเป็นผลผลิตจากสวนของป้าพรเองนะคะ จะเป็นน้ำมันเบอรี่ แล้วก็ไอศครีมรสต่างๆค่ะ ค่ะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากไปเที่ยวนะคะ ก็สามารถไปกันได้นะคะ สวนแม่พรนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลตุ้งหลวงอำเภอละแมของเรานั่นเองค่ะ